ดูสิเราเจออะไรเนี่ย
ขาไม่รู้หักหรือเปล่าไม่รู้
ร่วงมาจากไหนโอ้ขี้ด้วยเบสขี้ออกมาแล้ว
แอะแอะแอะอย่ากัด
นี่
ตรงนั้นขี้ไปแล้ว
สีสวยด้วย ขี้แปดออกมาเลย
นะ
มันต้องกินอะไรเนี่ยกินนกกินหนูกินหนอน
ฮะอะไรนะไอ้ตัวนั้นเหรอ
มันจะถูกหมากินได้
มันจะถูกหมากัดกินได้ แอะแอะแอะ
แม่อยากเอาขึ้นไปเก็บที่รังมันจังเลย จะขึ้นได้ไงวะ
ขึ้นไม่ได้หรอก
ให้พ่อบันไดมาไหม
ขึ้นไม่ได้
ไม่อะลูก
มันกรอบแล้วมันหาคนตัวใหญ่ไม่ได้คนตัวเล็กก็ไม่ได้ด้วยแม่ เจ๊ง
สวยไหมสีสวยไหม
สวย สวย
อยากเลี้ยงไว้ไหม แล้วหนูจะป้อนอะไรเป็นปะล่ะ
เอาพวกไส้เดือนนะ
อ๋อกินไส้เดือนเลยเหรอ
กินนั้นก็จะหาไส้เดือน
นี่แม่จะเช็คใน Google ก่อนว่านี่เขาเรียกว่านกอะไรแล้วมันต้องกินอะไร
แม่ลองถ่ายให้ Google ดูดิ
เออ